เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับอยู่กับผมเอลิก้าครับ skin ต่อมาใน Valor Pass นะฮะก็จะเป็น skin ของลินดิสนะฮะโอ้โห แม่นางคนนี้ไม่ได้มี skin มานานเหลือเกินนะฮะตอนนี้มี skin เป็นที่เรียบร้อยนะฮะอยู่ใน Valor Pass นะครับน่าจะอยู่ในเลเวลเกือบจะสุดท้ายเนาะ skin นี้มีชิ้นส่วนด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวก่อนจะไปดูคลิปก็อย่าลืมเลื่อนลงไปกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องเอลิก้าด้วยครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า skin จะสวยแค่ไหนนะครับ เปิดตัวโดยมีผีแบบไฮเทค พี่สาวของเธอนั่นเองหรือเปล่าผมไม่แน่ใจผมไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องเต็มด้วยโอ้โหท่าเปิดสวยมากเลยสำหรับ skin นี้ มีแบบพื้นหลังด้วย อออกเหลืองๆน้ำเงินน้ำเงินเหมือนกับของอาริเตอร์เลยฮะ skin นี้ มาดูกันที่การยิงปกตินะฮะก็จะเป็นเหมือนโอ้โหผมว่าสวยเลยแหละสำหรับการยิงปกติเนาะไม่ดูจืดชืดเลยฮะสำหรับการยิงปกติอะ ต่อด้วย skill เปิด map ของลินดิสก็จะเป็นแบบพุ่งดวงจันทร์ขึ้นไปอาจจะเป็นดวงจันทร์ที่ลักษณะออกจะแปลกๆหน่อยเนาะแต่เป็น skill เปิด map นั่นแหละ มาดูด้วย skill วาง trap ก็จะเป็นวาง trap ออกมาแล้วมีอะไรหมุนรอบๆด้วยอ่ะคล้ายๆเอลสูเลยฮะอันนี้วางออกมาก็จะเป็นแบบระเบิดออกมาสีสวย ส่วน ultimate ของเจ้าลินดิสก็จะเป็นแบบปล่อยภูตผีออกมาแล้วไปพุ่งไปโจมตีเนาะก็จะเป็นเหมือนในฉากเปิดตัวของ skin ตรงหน้าโมเดลแหละก็จะออกเหลืองๆน้ำเงินน้ำเงินนิดหน่อยเนาะสำหรับผมว่ามันก็เฉยๆแต่ก็สวยเลยแหละสำหรับ skin ของลินดิสที่ไม่มี skin มานานอ่ะอืม โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับเกี่ยวกับ skin ของลินดิสที่จะเข้ามาใน Valor Pass Season ที่ สี่สิบ นะครับถ้าเกิดใครเป็น main ลินดิสหรือว่าอยากจะลองหยิบลินดิสมาเล่นดูแต่ไม่มี skin สวยๆใส่ผมแนะนำเลยฮะ skin ใหม่ของลินดิสใน Valor Pass ครับโอเคครับเดี๋ยวก่อนจะจากลากันไปก็อย่าลืมแล้วเราไปกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องเอลิก้ากันนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
何も言わない背中に対してなんて言えばいいのかな。好きになるのに理由はないの。